พระคาถารักษาโรคภัยไข้เจ็บของปู่ชีวกโกมารภัจจ์ ตั้งนะโมสามจบแล้วกล่าวพระคาถาว่าโอมนะโมชีวโก สิรสาอหังการุณิโก สัพพะสัตตานังโอทถทิพะมันตังปะภาโสสุริยจันทังโกมรพัจโจ ปะภาเสสิวันทามิบันทิโต สุเมทโสอโรคาสุมานะโหมิ ขออธิษฐานจิตอุทิศบุญกุศลให้ปู่ชีวกโกมารภัจจ์และขอพรให้ข้าพเจ้าหายเจ็บป่วยไข้ ข้าพเจ้าชื่อจริงนามสกุลจริงขออธิษฐานอัญเชิญเดชะบารมีพระมหาอิทธิฤทธิ์ พระบรมครูแพทย์ชีวกโกมารภัจจ์จงมาประทานยาทิพย์และประสิทธิ์ประสาทให้หายโรคภัยทันใจ สวาหะนะอโลคา พยาธิวินาศสันติพุทโธโลคาอัปเปหิสวาหะ